เทรนสมองตัวเองนะคะให้โชคดีจนเป็นนิสัย ข้อที่ 1 ห้ามเล่นบทเหยื่อ บทเหยื่อคืออะไร คุณชอบโทษทุกอย่างโทษทุกคนยกเว้นตัวเอง แล้วยังไม่พอชอบขอความช่วยเหลือเกินเหตุ โดยไม่สนว่าคนอื่นจะเดือดร้อนหรือไม่ อย่าติดเล่นบทเหยื่อ คนที่ success คนที่โชคดีคือคนที่เป็นผู้ให้ ไม่ใช่คนที่เป็นผู้ร้องขอ ข้อที่ 2 เครียดในเรื่องที่คุณไม่ควรเครียด เพราะคุณกำลังโฟกัสผิดจุด คุณกำลังจะไปโฟกัสแต่สิ่งที่แก้ไม่ได้ แทนที่จะเอาพลังตรงนั้นมาโฟกัสสิ่งที่คุณทำได้เพิ่ม แก้ไขได้ อันนี้แค่คิดก็ผิดแล้ว อันที่ 3 พูดว่าเป็นผู้ให้ แต่จริง ๆ แล้วคุณแค่หวังผลเท่านั้น ทุกการกระทำที่คุณให้ไป คุณรอได้รับการตอบกลับมาหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นผู้ให้ที่แท้จริง คนที่โชคดีจริง ๆ คือคนที่ให้โดยไม่ได้คิดอะไร ให้เพราะบริสุทธิ์ใจ และให้โดยไม่เดือดร้อนตัวเอง ข้อถัดมานะคะ กลัวล้มเหลวจนไม่กล้าลงมือทำไม่มีผู้ชนะหรือคนโชคดีคนไหน ไม่ลงมือทำแล้วประสบความสำเร็จนิดหน่อยให้ท้าไปดูทั้งประวัติศาสตร์เลย เพราะฉะนั้นอย่าเพียงแค่กลัวความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวไม่เคยทำให้คุณโชคดี มันไม่เคยพาให้คุณลงมือทำแล้วไปเจอโอกาสที่ดีเลย ข้อถัดมานะคะ ชอบเปรียบเทียบตลอดเวลา บางคนเนี่ยจริง ๆ ตัวเองก็มีข้อดีอยู่แล้ว สามารถชื่นชมตัวเองได้ แต่พอเปรียบเทียบตลอดเวลาเลยรู้สึกตัวเองดีไม่พอสักทีนั่งด่าตัวเองอยู่นั่น ซ้ำเติมตัวเองอยู่นั่นแทนที่ตัวเองจะมีกำลังใจแล้วทำต่อก็ท้อแล้วก็เลิกทำได้ง่ายๆ และข้อสุดท้ายนะคะ คือติดนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง รู้ว่าต้องทำอะไรนะ แต่ก็ผัดมันไปเรื่อยๆผัดมันไปเรื่อยๆ คือคุณไม่สร้างนิสัยลงมือทำให้เปลี่ยนมันทันทีเลยว่าฉันจะทำเดี๋ยวนี้ ฉันจะทำเลย และถ้าฉันยังดีไม่พอฉันจะทำดีขึ้นในครั้งหน้า คิดแค่นี้พอทุกคน แล้วสิ่งนี้จะทำให้คุณโชคดีเป็นนิสัยโชคดีเป็นอัตโนมัติ แล้วก็มีแต่โอกาสดีๆเข้ามาเพราะคุณไม่ใช่เหยื่อ คุณเป็นผู้ให้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นผู้ให้โอกาสดีๆ จะส่งมากับคนที่คู่ควรเท่านั้น ถ้าใครนะคะที่อยากเรียนเรื่องนี้แบบลึกๆนะนี่หน่อยมี 66 วันปั้นคุณเป็นคนใหม่ เป็นคอร์สที่สร้างนิสัยใหม่ในแบบที่ไม่ใช่ตรรกะหรืองานวิจัยอย่างเดียว แต่เป็นทั้งคุยกับข้างในตัวเองด้วย ลงไปที่จิตวิญญาณด้วยเปลี่ยนนิสัยกันถึงจิตวิญญาณ เพราะจิตวิญญาณนั่นแหละมันเป็นตัวบอกคุณว่าคุณจะทำหรือไม่ทำเพราะฉะนั้นสร้างนิสัยใหม่ให้กับจิตวิญญาณและวิธีคิดคุณให้ได้